Work from home อาจลำบาก แต่ shop from กองทัพลำบากกว่า งบก็ไม่ค่อยจะมี แต่กองทัพช็อปอาวุธแต่ละทีเหมือนเศรษฐีถูกหวย กองทัพไทยตั้งเป้า อยากได้อาวุธอะไรก็ต้องได้ ถึงไม่ได้เอาไปรบไปสู้กับใคร ก็ซื้อมาประดับกองทัพให้เพื่อนบ้านเกรงใจเล่น แต่ซื้ออะไรแต่ละที ความคุ้มค่ามักมาไม่พร้อมกับเงินงบประมาณที่เสียไป กองทัพซื้อเรือเหาะก็ได้เรือเหาะรั่ว กองทัพซื้อ GT 200 ก็กลวงได้แค่ไม้ล้างป่าช้า กองทัพซื้อเรือดำน้ำก็เป็นเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่อง กองทัพมีเงินซื้อเรือรบ แต่ไม่มีเงินซื้อเสื้อชูชีพ แถมโดนคลื่นซัดจมน้ำ ที่สำคัญยังหาคนออกมาแสดงความรับผิดชอบไม่ได้เลยครับ